รับจ้างเขียน Content ลงสื่อสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือผู้ที่สนใจ ติดต่อได้ที่ balladsonata แอท จีเมล ดอท คอม อย่าลืมติดตาม Facebook CAMPZZZ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แคมป์ แซด แซด ที เอช ถ้าพูดถึง Assassin's Creed ครับก็ต้องพูดถึงเกมที่มันแล้วก็เนื้อหาสนุกเวอร์แล้วก็เป็นเกมอิงประวัติศาสตร์ที่เรามีโอกาสได้เข้าไปสำรวจแล้วก็ค้นหาหรือดูวิถีชีวิตของคนเมืองแต่ละเมืองครับก็เป็นเกม Open World ที่เราได้ดูบรรยากาศดีๆหรือเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่ชอบทำให้เราอึ้งอยู่เรื่อยเลยแล้วก็เป็นเกมที่หลายๆคนชอบมากครับจน Gamer บางคนมองว่านี่เป็นเกมเอกของค่าย Ubisoft เลยทีเดียวแต่น่าเสียดายครับที่ภาค Unity เนี่ยมันดันทำให้ชื่อเสียง Assassin's Creed น่ะดูแย่ลงครับก็เพราะว่าตัวเกมมันยังไม่ขัดเกลาออกมาดีพอแล้วก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเครื่องเล่นเกมคอนโซลด้วยสิแถมปัญหาเรื่องการทำเกมแบบปีต่อปีเนี่ยมันทำให้ตัวเกมขัดเกลาได้ยากแล้วก็มันเกิดความซ้ำซากไงแล้วก็ผู้เล่นเกิดความน่าเบื่อด้วยเช่นกันครับซึ่งภาค Syndicate ก็ช่วยให้เกม Assassin's Creed มันกลับมาดูดีอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ดีพอ จนผู้พัฒนาครับเขาคิดว่าจริงๆเนี่ยมันต้องดีกว่านี้สิแทนที่จะออกเกมปีต่อปีก็ควรออกเกมให้มันนานกว่านั้นจะดีกว่า เมื่อความคิดเห็นของผู้พัฒนาคิดกันแบบนี้ครับทำให้ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นเกม Assassin's Creed โผล่ในสื่อเลยจนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด ดูเหมือน Assassin's Creed เนี่ยภาคใหม่ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตัวเกม Assassin's Creed ภาคนี้ก็ได้ย้อนกลับไปยุคอียิปต์ใครที่ยังไม่เคยเดินสำรวจหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับอียิปต์ถ้าเล่นเกมนี้ก็เป็นอันต้องหลุดเข้าไปในโลกแห่งเกมแน่นอนครับ และนี่ก็คือความรู้สึกที่ได้ดู trailer gameplay ของ Assassin's Creed Origins ครับ ฮะ เวลายิงแล้วมีตัวเลข damage โผล่ให้เห็นมันไม่ใช่แค่ยิงครับฟันด้วยเช่นกัน เรารู้สึกตกใจเล็กน้อยครับการที่มีตัวเลข damage โผล่ให้เห็นแสดงว่าเกมนี้มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกม อาร์ พี จี แน่ๆก็คือพวกเกม อาร์ พี จี เวลาทำ damage กับใครบางคนมันจะขึ้นเป็นตัวเลขบอกตรงๆเลยว่า damage มันเท่าไหร่และเกม Assassin's Creed Origins ครับมันมีตัวเลข damage แบบนี้แสดงว่าเกมนี้มันต้องมีความเกี่ยวข้องกับแนว อาร์ พี จี เหมือนกับเกมอื่นๆและเมื่อเราดูไปเรื่อยๆครับเราจะเห็นตาราง skill ซึ่งดูไปดูมาก็คล้ายๆเกม Horizon Zero Dawn หรือเกมอื่นๆที่มีการอัพ skill แบบนี้ครับอย่าเพิ่งไปต่อว่าเกม Assassin's Creed Origins เนี่ยเขาลอก Horizon Zero Dawn นะครับเพราะว่าไอเดียการพัฒนาตัวละครมันก็คล้ายๆแบบนี้อยู่แล้ว และเมื่อระบบ damage มันมีแบบนี้เข้าครับระบบระบบความเก่งกาจของอาวุธมันก็ตามมาครับซึ่งน่าจะใช้ตามเกม Assassin's Creed ภาคเก่าๆที่ไม่มีอาวุธอัปเกรดอาวุธครับถ้าอยากทำให้อาวุธดีขึ้นครับก็ไปหาซื้ออาวุธตัวใหม่ๆซะแล้วก็เอาอาวุธเก่าขายทิ้งการที่เอาระบบตัวเลข damage มาใช้ในเกมทำให้ตัวเกมมีความเป็น อาร์ พี จี มากขึ้นไม่ใช่แค่ Action Adventure เหมือนแต่ก่อนแล้ว ดูแล้วมันน่าจะเป็น Assassin's Creed ที่ดีกว่า สอง ภาคก่อนหน้านั้นแน่ๆ ก็เราได้สืบข้อมูล Engine ของเกมนี้มาแล้วครับ ซึ่ง Engine ที่ใช้มีชื่อว่า Anvil Next สองจุดศูนย์ โดย Engine ตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ภาค Unity ซึ่งในภาคนั้นไม่มีความเสถียรของตัวเกมเลย พอมาภาค Origin ดูเหมือนว่าทางผู้พัฒนาเขาขัดเกลา Engine และเรียนรู้การใช้ Engine ตัวนี้ให้เสถียรมากยิ่งขึ้น และ gameplay ที่เราเห็นอย่าเพิ่งตกใจว่าเอาเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox One X มาใช้แล้ว render ออกมาได้สวยงามและก็ frame rate ตกยากมากๆ เพราะว่ามันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ไง ซึ่งเราเดาว่าถ้าเป็นเครื่อง Playstation โฟร์ ก็คง render ออกมาได้เนียนแล้วก็ frame rate ไม่ตกเหมือนภาค Unity เพราะว่าจากที่ดู gameplay ตัว เอ็น พี ซี มันมีน้อยแล้วก็ไม่ได้ดึงทรัพยากรเครื่องเล่นเกมมากเกินไป เห็นแบบนี้แล้ววางใจได้เลยครับว่าตัวเกมนี้มันเสถียรแน่นอน ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างอื่น เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกที หรือถ้าไม่อยากลุ้นก็อ่านรีวิวเพื่อชั่งใจก่อนก็ได้ ซึ่งรีวิวที่ว่าก็จะเป็นรีวิวรีวิวของพวก GameSpot หรือว่าพวก ign อะไรพวกนี้ครับ ก็รอให้ตัวเกมออกมาก่อน แล้วก็เราอ่านรีวิวเพื่อชั่งใจอีกทีนึงดีกว่า เราพร้อมที่จะลุยอียิปต์มานานแล้ว ในยุคนี้ไม่ค่อยมีเกมไหนที่เซตเวลาเกมเป็นยุคอียิปต์เลย หลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิถีชีวิตของความเป็นยุคอียิปต์มันเป็นอย่างไร เพราะว่าอียิปต์มันไม่ได้มีแค่พีระมิดเพียงอย่างเดียว มันมีอย่างอื่นด้วย มันมีเรื่องเทพอะไรของเขาซึ่งเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในเกมนี้ แต่อย่าไปศึกษาแบบเจาะลึกเกินไปนะ เพราะว่าเกมนี้แค่อิงประวัติศาสตร์เฉยๆ และเรื่องนักฆ่าโพกผ้าในยุคอียิปต์มันมีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ สรุปนะครับก็คือความรู้สึกที่ได้ดู Assassin's Creed Origins เนี่ยก็เป็นเกมที่ฝากความหวังให้กับซีรีส์นี้ได้พอสมควร เรื่องกราฟิก gameplay เราไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายแล้ว เพราะมองดูแล้วผ่านครับ ที่เหลือก็เรื่องเนื้อเรื่องซึ่งเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะโอหรือไม่โอ แต่ต่อให้รู้เนื้อเรื่องแล้ว ความสนุกของเกมนี้ก็ไม่น่าจะลดลง เพราะว่า gameplay เกมนี้ที่ดูแล้วมันสมดุลครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็สามารถ Subscribe ได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ